สักน็อก
หืมหืมหืม
พี่ว่าพี่เป็นคนแรกที่โดนเปิดซิงแน่
กูรู้สึกกูจะเหงาอ่ะตานี้วะ
ไม่เหงาเชื่อกูดิ
เวลากูลงไงชอบเล่นปืนที่กูยิงไม่ถนัดเลยปืนเลยอะ เอ็ม โฟร์ ไม่เอาให้กูใช้เลย ต้องกูจะยิงเขาจะวัดกับเขาเนี่ย พร้อมออกได้
เก่งฮะ
ธรรมดาเพื่อนหยอก ก็ของครบแล้วไง เอ็ม โฟร์ มินิคูณสาม เฉียบปะเฉียบปะเฉียบปะ
สมาธิสมาธิ
โอเคโอเคได้ได้ได้จัดไปจัดไป เพื่อนสั่งก็ต้องทำตามดิเพจรูมฮัลโหลอะไรเนี่ย ติเล่นนะฟุกอ่ะติเอ้ยติเล่นนะออยมึงอ่ะติเล่นแล้วเราอ่ะ
เออเฮียเลย
พร้อมมะเนี่ย
แป๊บนึงฟังอยู่
ฟาร์มอะไรเยอะแยะเมืองของเกี่ยวกับศพเอา จะงัดไหม
มาดิมาแล้วพี่วิ่งมาแล้วเนี่ย
พี่อยู่ไหนอ่ะ สีฟ้าเหรอ โอเคสีฟ้า
หึ
ไม่พี่สีฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่เอาคุณสีปะมีคุณสีให้
มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
มีแล้วมีแล้ว
โอเคโอเคใช้เองก็ได้ มันยังใกล้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ที่ใครยิงเนี่ยพี่ยังไม่รู้เรื่อง อ๋ออยู่นี่พี่ รู้เปล่าโซนนี้เปล่า
พี่เอ้ยอยู่พี่เกาะสาม
เฮ้ยก่อสามพี่ สวยพี่
แป๊บนึงนะพี่ไม่มีมุมยิงฟุกใจเย็น
พี่นี่ ตัวตัวไหนฟุกเอ้ยตัวไหนน้องฟุก
มีกี่ตัว
กูมาชิดกู
ให้ละ
อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เป็นคนชื่อมึงเหรอฟุก
เออ ตรงนี้
ตรงไหนมาร์คดิ
มากู
เดี๋ยวพี่พี่ต้องขึ้นอันนี้ให้ก่อนฟุกแป๊บนึง
พี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่ขึ้น
มากูมากู
มาละ
ไม่มี พี อาร์ กูเลยต้องถอย
เห็นละเห็นละ
พี่ปลดน็อก
ตอนที่ผมมาร์กนะพี่
ปลดน็อกนะพี่
โอ้ยมันหมอบอ่ะแล้วแทงบังพี่
เฮ้ยวิ่งมาแล้วฟุก
กูเจอละกูเจอตัวกูเจอตัวฟ้าชาร์จฟุกอะอยู่นี่อยู่นี่ยิงให้
อยู่ข้างในอยู่ข้างในเออ
น็อก
สวย
มันไม่มีอะไรเลย
เอาดีพี่
หนึ่งแป๊บนึงฟุกเอ้ยเฟสเฟส
เฮ้ย โห timing ชิบหาย
มีมี
มีพี่ชั้นดาดฟ้าไม่มีหมวก
รอก่อนเป็ดรอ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 
อ่าอ่า
เฮ้ยเอา
กูไป
อยู่
เอาตัวที่
ซ้ำ
พี่หาอยู่พี่หาอยู่แป๊บนึง
กูตัวที่ ตัวที่กูยิงน็อกนี่ฟุก
มามาละมามาละมาชุบแล้วมาชุบแล้ว
ตรงไหน
อยู่ตรงบ้านบ้านสองชั้นสิบ
เฟสจะวิ่งอย่าวิ่งเยอะเฟสเฟสมันเล่งเฟสอยู่
สีส้มอ่ะ ชั้นสองด้วย เจ็บมากหลังรถตัวหนึ่ง
โว้ยปลาไม่โดน
ฝั่งรถเหรอวะ
หลังรถแห้งหน้าบ้านอ่ะ
เฟสใจเย็นเฟส
แป๊บ
รถแตกหน้าบ้าน
เล่นไม่
แป๊บแป๊บพี่
อ่ะเห็นปะ
ได้เฟส
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
อยู่กี่ตัววะพี่พี่เห็นปะพี่เปิดน็อกไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เปิดน็อกไม่ได้เปิดน็อกไม่ได้มันไม่โผล่พี่มันไปโฟกัสเฟสแล้ว
น็อกน็อกน็อก
ตัวไหนน็อกอะไอ้เหี้ยเย็ดเป็ด
เจ็บเจ็บ น็อกหนึ่งแล้วสองตัวใน
น็
เหลือบ้าน
บ้านตัวนึง
อกไปน็อกไปน็อกไปมามา
นี้บ้านนี้บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
เออน็อกน็อกมีตัวน็อกใต้บ้านพี่
เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง
สองชั้นเปลี่ยนระวัง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
สองชั้นมาร์ค
ยาก็ไม่มีเยอะ
สามสามสาม
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บชุบอยู่
อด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 
หมดไปนี่
โอ้ my god หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
อะไรของมันกันวะ
สุดยอดว่ะพี่เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะ
อะไรของมันกันวะ
ใช่พี่ก็งงกับมันเลย
ไอไอตัวไอตัวที่ไปชาร์จปุ๊บมันไม่มีอะไรเลย
ไอตัวใช่เหรอ
เออมันไม่มันไม่มีอะไรเลย
แสดงว่า แสดงว่ามันมันไม่รู้ว่ามีฟุกอยู่นั่นหรือเปล่าแต่ฟุกก็
ใช่ใช่มันอาจจะไม่รู้แล้วมันแบบ
เออ
แล้วกูแล้วกูไม่รู้ด้วยว่ามันมีมันมีอะไรเพราะว่ามันอยู่หลัง
วิ่งไป
ยิงยิงไปกี่ตัวเนี่ย
ไม่ได้ยิงทุกตัว
ตัวหนึ่งเหรอ
ตัวหนึ่งใช่ไหม
เออ
กูยิงไปสามไงก็เหลือก็หมดแล้วครบละ
เกาะเกาะสามนี่นะเกาะสาม
โคตรเชี่ยเลยสัตว์เย็ดแม่
เดินเข้ามาเจอเกาะสามเลยนะครับ
มึงด่ากูทำไมอะ
เฮ้ย พี่ขิงว่ะพี่ขิงว่ะ
ใช่มันเหลือแต่
พี่ขิงอะไรพี่เบส
เออพี่ยิงเลย
ไม่ไม่ได้ขิงก็แค่บอกว่าเดินเข้ามาเจอเกาะสามเลยนะครับถ้าใคร
<laughs>
พี่ขิงอะไร
เออ
จะมาเอา
พี่เบสไอ้ขี้
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะนี่
เฮ้ยเซลพี่อยู่ใจเย็นหยอกเฉยโอ้ยเอาฮาคิดมากดิเออหยอกไง
<laughs> ไม่ได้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 
พี่อย่าพี่ให้ผมเรียกจานผมมาด่าพี่นะ
ไปพี่ต่อ
ต่อนะ แค่นั้น
ไม่กูว่านะน่าจะน่าจะพี่เบสเนี่ยที่ชอบด่าพี่ต่อใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs>
คือมันมีช่วงหนึ่งที่แบบไปเล่นยังไม่สนิทมากอ่ะเออแล้วจะมีคนหนึ่งที่ชอบด่าพี่ต่อโคตรหาเลย
ด่าด่า
แต่ไม่รู้พี่เอฟหรือพี่ต่อไงไอพี่เอฟพี่เอฟหรือพี่เบสไง
ขำสะใจจังวะ
พี่ดูแหละมั้ง
ไม่มันมันตลกไอ้มันด่าพี่พี่พี่เบสด่าแบบอันนี้จริงๆเนี่ยด่าแบบด่าแบบจี้จริงๆเนี่ย
เป็นยังไงพูด ด่า กากเลย
เออแต่แต่พี่เบสแหละกูจำมันจำมันมีสองคนไงพี่เอฟกับพี่เบสไงกูไม่รู้ว่าคนไหนจำไม่ได้จำน้ำเสียงไม่ได้ แต่มีแต่ด่าด่าแบบคือคือแล้วกู
เบสแหละมั้ง
กูปิดไมค์หัวเราะอ่ะนั่งหัวเราะเลย โคตรสะใจเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูนี่แหละ
โอ้พี่ต่อดูทีมฟุกมึงตายเนี่ย
กูนี่แหละเป็นคนหนึ่งที่ห้ามแกไว้อะเวลาแกทะเลาะกันบ่อย
อ๋อโอเคโอเคอ๋อโอเคโอเคโอเคมันตลาดเรื่องวะคนนี้เอาเรื่องวะเฮ้ยไปวะเข้าวงหรือเปล่า
หรือเปล่า
เล่นเล่นเล่นนี้ไหมเล่นไหนอ่ะ อันนี้บ้านนี้เล่นได้ปะเราเล่นได้ปะ
เล่นได้นะ
อุ้ย
เล่นได้อยู่แต่มันขึ้นชาร์จง่ายดิ
ใช่
ชาร์จง่าย
เล่นได้แต่ขึ้นชาร์จง่ายคืออะไรวะพี่คือแบบ
โดนโดนเขาขึ้นง่ายโดนเขาขึ้นง่ายก็ไม่ถ้าจะเล่นก็เล่นได้แต่
ไม่ควรเล่น อ๋อโอเค แต่มันต้องคำดี
ใช่คำให้ดี
แต่ไม่เล่นดีกว่า
แต่ไม่เล่นดีกว่าถ้าจะเล่น
ๆเออโอเคโอเค
เล่นเล่นบ้านนี้น่าจะง่ายกว่า
ตามตามพี่สบายใจ เลย เอาคูณแปดเปล่าเอาไม่ใช่คูณแปดไอ้เหี้ยคูณสามไอ้สัสโอเค
แต่กับประจำ
มันยังฟาร์มไม่เสร็จเลยอ่ะ
เสร็จแล้วแต่ว่าเดินเล่นอยู่
เฮ้ยเอาเรื่องวะใครเจอเป๋าสามบอกฉันด้วย
ชิวชิวชิว แม็กซ์ไนมีรถปะ ไปดีกว่าปะไปดีกว่าเสียเวลา
พอกูจะถอดใจเลิกเล่นเนี่ยแม่งก็จะประมาณนี้แหละยิงได้นิดๆหน่อยๆควย
อืม
<laughs> โคตรควยเลย
ปัญญาอ่อนเลย
ไม่กูคือกูกูเล่นกูยิงไม่ได้จริงๆเดี๋ยวแบบมันยิงไม่ได้แบบคือมีปืนก่อนเขาก็ยังยิงเขาไม่ได้อะกูก็ถึงพูดให้มึงฟังอย่างเมื่อคืนกับวันเมื่อเช้าเนี่ย ไม่เข้าใจ
ทำไมเขาจุ๊กเก่งเหรอ
ไม่รู้ว่าอีเฟอาจจะยิงไม่คมมั้งตรงนี้
คิดเอง
ต้องไปฝึกกันต่อแล้วติวเข้มติวเข้ม
ติวเข้ม มันแล้วแล้วแต่จังหวะ
เออาร์กระบอก
มีเอ็ม โฟร์ ไหม
อืม
คุยจะถามไอ้เหี้ย
เอ้ยมี เอส อาร์ เล่นเปล่าใครเล่น เอส อาร์ ป่ะ
เดือนเหรอ
เรือครับ เอาเปล่า
เอาครับเอาเดี๋ยวไปเอาเลย
เฮ้ยครับ เฮ้ยเมื่อวานก็เอาตูดวันนี้ก็เอาเฉยเนาะ เฮ้ยเมื่อวานเมื่อวานพี่เบย์ไม่ได้เข้ามาใช่พี่เข้ามาปะ
ไม่ได้มา
ไม่ไม่
ไม่เข้าปะพี่พี่พี่เอฟยังล่อตูดอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวพี่
ใครอะพี่แทน
ไม่เออพี่แดนหรือพี่เอฟอะ พี่แดนมั้งจำไม่ได้ ปะ
กำลังขึ้นไปครับกำลัง
ไม่เขียวน้อยวะไปมีรถอยู่นะไปเล่น
เขียวมีแค่เก้าสิบนัดเองเนี่ย
อุ้ย
ไปมีร้อยห้าสิบอะ ไปยิงหมดอะ
โอ้โหพี่น้อยกว่าเยอะเลย
เฟิร์สเอ็ดเฟิร์สเอ็ดไปเยอะเกินไปอะเฟิร์สเอ็ดไปหกอันน่ะ
รู้สึกกระเป๋ามันเก็บของน้อยๆลงหรือเปล่า
ไม่มีใครเล่นสไนใช่ไหม
อ้าวมึงไม่เล่นสไนเหรอเอ้ย
ฟุกไปด้วยเอ้ยไม่ออยไปด้วย
มีสกาใครใคร
มี buggy อยู่ข้างหน้าพี่
ไปจะเอาอยู่เนี่ยพี่เวทรอไปก่อน
โอเคโอเค
ไปเอา
เฟจะ
เฮ้ยเจอเปาเจอเปาสามแล้วไปหาเปาสามอยู่
เอาอะไร รอแล้วมีใครจะเอา ไอ เอส แอล อาร์ อยู่ไหนนะเฟ
อยู่อยู่บ้านเฟพี่บ้านบ้านเฟ
ช่างช่างมันไปไปดีกว่าปะเข้าวงดีกว่าไม่อยากเลือดล้นเลย
ไม่เอามีแป๊บเดียวเองเนี่ยใกล้ๆไปเนี่ย เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ภัยเตือนภัย
โอเคโอเค
เรามา
บุ๊กมีรถใช่ไหม
มีรถอยู่มีรถอยู่มีมีเ
โอเคโอเค
นัก
ฮ้ยเอา
มีรถรถหน้าเมือง
เอาเอารถ
ใครยิงอ่ะ
จะเอาบ่ โทษโทษโทษ
โอ้โห
เย้
ขับไปช่วยผู้กองขับไปช่วยผู้กองเฟส
อะไรของพี่เบียดวันนี้
นักนักทำลายนักทำลายยาง
โคตร โคตรจังเลยช็อตนี้
ไม่พี่เป็นนักทำลายยางพี่ลืมพี่ลืม
เดี๋ยวก็เนอะ เดี๋ยวก็เนอะพี่ยิงเล่นเดี๋ยวก็ไม่ได้ถามเนาะพี่ขับมาเลย
เดี๋ยวหาหาหาปืนก่อนพี่เป็น
เฮ้ยไอ้เหี้ยฟุกมีคนเลยเร็ว
จริงป่ะเนี่ย
จริงมันยิงมาเนี่ย
มารับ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 
เอ้ามันขับมามัน
อยู่ไหนอ่ะ
รับก่อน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 
ขับมาหน้าเพจหน้าเพจหน้าเพจ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ยางแตกยางแตกวะนั่น ถูกปะ
ไอ้วะ
มันไปแล้วพี่มันขับ
มันมานี่มันมานี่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 มามังเขียว
อ๋อน้องน้องมาดีกว่าน้องมาดีกว่า
กำลังไปกำลังไป
โอ้โหอยากได้ โอ้
ออย
เอาเราเล่นนี่เหรอ
ไปรถเราจอด
เราเล่นไหนนี่เล่นมาร์คสามเหรอ ไม่จอดให้กูเก็บรถไว้เฮีย
ขึ้นเขาไปเลยน้อง ขึ้นขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งนี้ก็ได้แต่ไต่ไป
ไหนนี่เหรอ
ใช่ใช่แต่ไต่ไป เจอใครก็งัดแม่งเลย
วงเฟสนี่เปลี่ยนโอเคโอ้โหสุดยอดเลยอันนี้บ้านต่ำปะอันนี้เป็นบ้านต่ำเนาะเขาจริงฟรี
เป็นเป็นหมู่บ้านต่ำอ่ะมันแต่มันจะโดนเขาเดี๋ยวเราขึ้นเขาไม่ได้เลย
เออ เออเออเออ เราต้องแคมป์เขาอะถ้าจะแต่มันมันโดนตบง่ายอะ
เออไปบ้านนั้นแหละ
เดี๋ยวเราแคมป์ตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยลงมาทีเราขึ้นก็ได้ มั้งนะ ไม่เล่นนานละ จับเวลา
ระเบิดเวลา เป็นเหี้ยอะไรกันระเบิดเวลากันบริษัทกูไม่เข้าใจ ในนี้มันแต่ปีสองปีที่แล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำไมบ้านนี้วะฟุกจิ
ฟาร์มแป๊บนึง
ผิดบ้าน
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปพี่ไปเลยไปฟาร์มฟาร์มไปกักก็ได้ไปกักบ้านก็ได้ไปไปก่อนก็ได้ถ้าถ้าไม่มีถ้ามีพี่ก็ออก
โอ้โหโคตรโคตรยากเลย
แต่ว่าแม่งไปยากว่ะเสียวว่ะ
นี่ก็ ยู เอ็ม พี นี่กระบอกเดียวเนี่ย
เล่นนี่ก่อนก็ได้นะ
เอ้ามึงไม่เอาสกาไอ้เหี้ยกูบอกมีสกาอยู่
ใช่ใช่อยู่นี่ก่อน อยู่นี่ก่อนก็ได้
โอ้ยฟุกจิเอ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเจ๊ เออเล่นเล่นแคมป์นี่ก่อนมีรอวงก่อนไหมล่ะ
มีปืนเขียว
แต่
ได้
อื่นไหม
แต่บ้านนั้นจะเสียนะถ้าเราไปช้า
รถมา ไม่ใช่
หวย
รถข้างนอก นอกบ้าน
<laughs> เจ็บโลกฮิตรถ
ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มาเล่นมาร์คพี่ให้ก็ได้
ลุกโอ้มินิ
มันมันคุมง่ายอยู่อะมัน
กูน่าปืนเขียว
ปืนเขียวอีกวะ
มัน หลังอะ
ระเบิดทาน
โอเคก็ได้วะ
มันมันจะเป็นจะเปะ ละ
ผมมีแต่ เอ เค ไอ้เหี้ย กูยังชอบเลย
พี่เบสอยู่ไหนวะ
มานี่แล้วครับ
มึงใช้ปืนแล้วไอ้ทุกคน
กูใช้มินิกับ เอ เค
มึงจะเอ็น เอ็ม โฟ เหรอ
แค่ดรอปตกหน้าน้องนี่
โอเคพี่เดี๋ยวเอาเอง เฮ้ยเสียววะ จะตายอีกปะเนี่ยตอนนี้
ได้หรอกคิดมาก
ไอ้เหี้ยไอ้เบอร์หนึ่งกูไปแบบ The Flash มากเลยไปแบบความเงียบๆอะ ของจริงคนนี้
ต่อสองต่อสอง
ต่อสองต่อสอง
เหี้ยโลกเสียงใครเปลี่ยนรูป
เอาปืนไม่มีปืนเลยยู เอ็ม พี
ไม่ไปเอาดิไปเอาเลยน่าจะเป็น เอ็ม สองสี่เก้าอ่ะปืนแอร์ดรอปอ่ะ กูเอาเนี่ย
ปุ๊
ว่ากอซ่าชัวร์ มันกอซ่ามาเอาเอ็มโฟไปเล่นพุก
ตกตรงเนี้ย
ครับพี่ครับได้ครับตัวหมดครับผม
ไม่มีคนนะบ้านล่าง
ไม่มีคนหรือมีคน
ไม่มีคนไม่มี
โอเคโอเคกูว่าต้องมีคนมาทิมสักพักอะ
เออ
ต้องเสียงซีเอสขาดวะ
เสียงกูเหรอ เสียงกูเหรอ
เฮ้ยยี่สิบสี่คนไปหลบอยู่ไหนกันเนี่ย
นั่นดิพี่แต่ก็สงสัยวันพี่นั่นแหละ
จะมีปืนอะไรเก็บมาฝากด้วย
ไอ้ดับไอ้ดับ
User left your channel.
ลูกทอง อุ้ยกอซ่าจริงด้วยไอ้เหี้ย
User joined your channel.
บอกแล้วพ่อหนุ่ม ฉันบอกนายแล้วไงว่ามันคือกอซ่า นายชอบเถียงฉันจังเลยนะ ใครยิงวะ
กูกู
เอาเอาเอาบอกพวกเอาเอาเอ็มโฟดิ ให้กระสุน เอ เค บนบ้านเหลือใช่ไหมจะไปเอา ฮัลโหล
อะไรนะ
ก็สม
เอ้ยซูเทอยู่อยู่บนนี้เต็มเลย
เออโอเคโอเคเอ้ยบอกฟุกมาเอา เอ็ม โฟร์ ดิ ฟุกมา
ได้ละ
ฟุกมา เอ็ม โฟร์ ฟุก เอ็ม โฟร์ ศพกูเอ้ยไม่ใช่ เอ็ม โฟร์เอ็มโฟร์กล่องไอ้ดอก
ตรงนี้มีคนนะมากูมีคนมากูมีคน
เฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่น
รถรถมารถมารถมาเพื่อน
ชนไหนชนไหนชน
รถกำลังขึ้นมา
เอาเดี๋ยวดิ
อ๋อรถพุ่งขึ้นมา
คนนี้ได้คนนี้ได้ เข้ามาแต่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่รถศัตรู
จัดกระตุกกระตุกกระตุก
ไอ้เหี้ยไปเก็บกระสุนก่อน
ไปบ้านตรงที่มาร์คไปป่ะ
มีแม็กเสริมปะในกระสุนปะฟุกไปเอา
กระสุนอีกหลังนึงอีกหลังนึงไอ้เหี้ยหลังข้างนอกอ่ะ
ไม่ตรงนี้มีอยู่เอ้าขอเอากับควายฟุกไอ้สารฟุกเอาไปละ
มีอีกหลังนึงมีอีกหลังนึง
ฟุกไปเอาเอ็ม โฟร์ ดิขับมอเตอร์ไซค์ไปเอา เอ็ม โฟร์ ดิ
เอาได้แล้วได้แล้ว
พี่มีมอไซค์นะใครใครไม่มีรถมาเอานะ
เอ้าได้ เอ็ม โฟร์
จะวิ่งขึ้นไปหลอยบ้าน
อันนี้ก็ในฮบเคยเจอเล่นได้วงเราเล่นได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากมาดูเอาเปลี่ยนรถก็มาเอาตรงนี้นะ
ได้ครับพี่ครับได้ครับพี่ครับ รับทราบครับผม กูหนักเหี้ยแล้วปั๊มยาก็ได้สัตว์ยาเยอะเหลือเกิน
เฮ้ยมันแม่นวะ
ใครวะ
ไอ้บ้านมากูอะ
โอ้โห มันหนักขนาดนั้นเลยวะกู
เหี้ยแม่นจังวะ
ธรรมดา
ขอไป
ไปยิง
ธรรมดา
อีกรอบได้ปะ
ออยเหรอ
ธรรมดาธรรมดา
ใช่พี่
อย่าเพิ่งเสียใจโดย
มันลั่นไปโดน
เปล่า
เหตุเฮ้ยเอาวะ กับมือพี่ลั่นไปเอง ไม่มีเก็บเสียงปะเอาเก็บเสียงไม่ใช่ที่ใครใช้เก็บเสียงอะ
แลกกัน
ใครเขาใช้เก็บเสียงอะ
กูกูกู
มึงเก็บเสียง อี อาร์ หรือเก็บเสียงสไน
ตอนไหน
บนหัวพี่
จ่ออะไรสุดหมด
หัวพี่มีรถมา
ให้ไปช่วยไหมให้ไปช่วยไหม
ต้องไปต้อง คอสอยู่เขานั่นแหละ ครับพี่อ่ะ
เหี้ยอะไร
ฟุกมึงเก็บเสียงอะไรเก็บสไนเหรอ มึงเก็บเสียงให้เก็บเสียงยา
เก็บเสียงเออาร์
ไอ้มึงเอาคอมเพนไปเนี่ยเอาคอมเพนไป เอาเก็บเสียงไหนเออสวย
มันเหมือนมันจะขี่มา
คอมเพนอยู่ไหนวะเนี่ย
ให้ดูหลังดูหลังเลยว่าว่าว่ามีคนเนียนมาแน่เลย
ขี่มาวะ
ถ้าน็อกในสัตว์ report เป็นคนแรกเลย
มันขี่มา
ตรงไหนพี่
จะทิมบ้าน
แล้วคอมเพนกูอีกอันหนึ่งหายไปไหนวะ
ช่วยได้
น้องรอคอร์สนะ
มันมันขับมาตรงไหนไม่ไม่มี
คอร์สที่เป็นแบบ
ด้านหลังบ้านเลย
หลังบ้านอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
ไปรอด้วยรอด้วยพวก
ชาร์จบ้านพี่
เออเดี๋ยวกูไปเลยกันไปเลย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 
สองตัว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ๋อขยับรถไอ้สัตว์
ไปไปช่วยดิ
วงไปแน่นอนโอ้โหสุดจัดเลยประหลัดปอ
ไปไปช่วยกันหน่อยคนนึงอยู่บ้านนี้
ขี่ ขี่มามาจอดมาจอดเนินนี้นะ มาจอดเนินแถวมาร์คส้มมาร์ค
บ้านบ้านบ้านนี้ตัวหนึ่งพี่
โอเค
นั่นไหนพี่นั่นนี่เหรอ
ปอย
ใช่ใช่เล่นเนินนั้นอ่ะ
ปอยมึงมีรถอยู่ใช่ไหมได้ยังไง
ไม่มี
ไปมากูมากูไปกับฟุกก็ได้
ไปไปอย่าไป
ไปไหมเนี่ย
ขี่ขี่ไปดักขี่ไปดักไว้
ไม่ไอตุ่นหมูจะไปไหมกูอยากกูแค่แหละ เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
โดนยิงเลยเฮีย
โดนเหรอโดนมึงเหรอ
เออกูถามมึงจะไปไหมก็ถามมึง
ไปไปกูยิงเล่นอยู่
ไปครับครับกูปั๊มยาก่อน
มันยิงแม่นไหม
แม่นเดี๋ยวพี่สองตัวสองหลัง
ไม่แม่นหรอกไอ้เหี้ยกูอยู่รถยังโดนกู <laughs> ไอ้เหี้ย
เออพวกไปดักพวกไปดักเลย
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
เอาจริงนะเว้ยคือกูต้องไปกับฟุกเว้ยไม่ควรไปกับมึง
เออแล้วมึงมากูทำไมวะ
ไม่ไงก็ว่าตอนแรกก็จะนี่ไงว่าจะรอไปพร้อมกันไงโอ้โอ้โอ้ตายกูตาย
เอาตรงไหนเราจะไปตรงไหนไปดักเหรอ
ไม่ไม่ไปหาฟุกเหรอ
พี่มัน
เฮ้ยเฮีย
ฟุกฟุ
เคลื่อนมาแล้ว
มันมีคนมีคน
กมีตัววิ่งหน้าพี่ นะ รอรอดักยิงดีไม่มีตัววิ่ง
คนขี่รถมาพี่
เอาไงเป็ด
มีตัววิ่งเออ
ครับไปไป
พี่เป็นคนขี่รถมาตามผม
กูออมนะ ตรงนี้มีคน อ๋อ เห็นปะ
โอเคโอเค
เป็ดเห็นปะ
พี่มันจอดมันจอดเราเราเรา
ไปไม่ไม่ไปหาฟุกเหรอ
เจ็ดฟุกฟุกฟุก
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยพี่
ระหว่างรถอยู่ เจ็ดฟุกฟุกเงียบไปหน่อย
อันนี้หมดยังหมดยังหรือซ้ำ
ยังยังเหลือตัวหนึ่งสโมกเลยสโมก
อ๋อนี่เรามอไซค์อีกตัว
ห่วยกูว่าอยู่
ฟุกพี่เนตฟุกพี่เนต
ห่วยกูขึ้นไม่ได้
ตรงไหนฟุก
ตรงสโมกเลยตรงในสโมกเลย
เดี๋ยวกูขึ้นขึ้นขึ้นดูให้ มีตัวเดียวนี่
เหลือตัวเดียวใช่
เฮ้ยมันขับรถเหรอวะ
หมดละ
โอเค
มันขับรถเหรอวะ ไอ้จ้ำ
ใช่มันขับรถ
เออ
จ้ำชองไว้เย็ดแปรขับรถเฉยเลย อย่ายิงกูนะเว้ยไอ้เหี้ยอะโหล
ระวังรถระเบิดนะเว้ย
เออ
เอ้ยวงมาวงมา
ใช่ครับพี่
เล่นตัวไหนได้บ้างวะ
ลงใจกู
นี่ไงออย เลยเลยลองพี่ไป
เฮ้ย ไม่ได้พี่
ไหนออย
จริง
ปิงโตโนริ
ลงซ้ายได้ปะ
เฮ้ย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 พี่เบสใจเย็นนั่นไงมาเชียว
อุ้ยอันนี้
แต่ได้แต่ได้แต่ได้ลูกเดียวพอฟุกลูกเดียวพอลูกเดียวพอ
หลบไม่ทันจริงว่ะ
ไม่ทันเรา
อันนี้ตรงนี้แตะ
ต้องลงล่าง
ปลาอยู่
ได้อยู่ถ้าถ้าจะแตะแตะได้ปะ
แต่ได้แต่ได้แต่วงเล็วงเจ็บนิดนึงนะ
ด่วนๆเลยขอด่วนๆเพราะวงจะปิดแล้ว
แต่ได้แต่ได้
อ้อมซ้ายไปนะอ้อมซ้ายล่างไปนะ
เออ ยิงซ้ายไปเดี๋ยวกูดูขวาให้ แล้ววงไปสามลูกเองวะ ไอหินนี้เล่นได้นะฟุกหินนี้เล่นได้นะฟุก
วิ่งก่อนนะพี่วิ่งก่อนไหม
เอ้ยไปทิมบ้านวะทิมบ้านดีกว่าวะ ว่ามันโล่งไปถ้าเล่นเนินอะ
ใช่ใช่
เออต้องขับรถ
บ้านไม่มีคนนะไอ้เหี้ย
เออที่บ้านดีกว่า
เฮ้ยมันมอง
เฮ้ยฟุก
ทันทัน เดี๋ยวดูให้ก่อน
กูเจ็บมากไป
ทันทันมาสั้นตายย้อนมึงนี่แหละ
เป็ดล้ม
โว้ยจริง
โอ๊ยมันยิงกูเจ็ดเป็ด
แล้วมึงปั๊มเมดก่อนขอสามวิ
โอ้โห
สวย
ได้ไหม
หลบได้หลบได้พี่หลบได้ตัวนี้หลบได้
ไอ้เหี้ย มันมันโอ้โห
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่สโมกให้แป๊บนึง
ต้องสโมกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันว่ะตุ่มหมมันชุบยากว่ะ
ต้อง
สมกยากกว่ากูเนี่ยกูนี่ส
ไม่ไม่พี่พี่เบสสโมก
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวกูค้ำให้เดี๋ยวกูค้ำให้มันไม่น่าชาร์จ
ทุบได้พี่
พามาได้ปะ
กูกูกูล็อกให้
ก็ไม่เห็นป่ะ
เจ็บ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 ตัวยิงฟุกเจ็บ
พาไปหน่อยนะ
มีตัวเดียวอ่ะไอตัวนั้นอ่ะมินิอ่ะ
ใช่ใช่
ออยวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยนะ
ใครเขาโทรมาตอนนี้วะ หมดตายเลยตายเลยเหลือสองตัว
ตายตายตาย
โอ้โห
สองตัวสองตัว
วิ่งวิ่งวิ่งออยวงบี
มันคือห่าวแช่
เฮ้ยเอาเรื่องวะ
น่าจะเหลือที่บ้านที่นี้ปะ
ไม่ได้ทิ้งใคร
มันนี่ดีกว่า
หาที่เล่นหน่อยนะ เดี๋ยวผมผมไปชิดเนินผมตรงข้ามพี่ให้นะ
ได้ครับ
มาใส่ใครวะอ๋อ เฮ้ยเย็ดแม่มึงจะไหลทำไมเนี่ย
ศพอยู่ไหน
หลัง
ครับ
แม่งยิงเข้ากูทุกดอกไอ้เย็ดเป็ด
ต้นไม้ปะ
ใครมากูวะ
โอ้โหคนคน
ซ้ายใช่ปะ
แล้วแล้วตัวเดียวตัวเดียว ตัวละหนึ่ง
เอาเลยเอาเลย
หาต้นไม้เอาต้นไม้แห้งเอาต้นไม้แห้งซ้ายแห้ง
อะไรละ สองตัวตอนนั้นสองตัวเลยเพื่อน
ให้ได้ให้ได้
เกาะแตกเย็ดเป็ด
พี่ค้ำขวาให้นะ
หยุดเลย
รอปาดรอปาด
เจ็บมากเฮียโดนหัวแตกไปแล้ว
เดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูเอา
ไม่มีเน็ตละมามาชิด
ครับหน่อยครับหน่อยครับหน่อย
ที่ตรงเนินผมได้นะ ที่ตรงเนินผมได้นะ
มาพี่พี่มาที่หลังแล้ว
มันลงไปบ้านมันลงบ้านลงบ้านลงลงบ้าน
หัวหัวแตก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 หมดตัว
โดนไปนัดนึง
ใครโดนวะเนี่ย
ลังมาชิดปุ๊บพี่ลังมาชิด
เฮ้ยเป็ดไปเข้าลึกเข้าลึกเข้าลึก
เฮ้ยเฮ้ย มันยังยิงกูได้อยู่เหรอ
เป็ดสองตัวหน้ามึง
มีตัวฉีกฉีกไกลอ่ะ
อืมมามามา
ระวัง
เดี๋ยวพี่ฉีกขวานะพี่ฉีกขวา เฟดเฟดกับฟุกคุมไว้ก่อนนะ
เจ็บไปนึงเจ็บนึง เจ็บมากว่ะโอ้ยพวกเจ็บมากโอ้โห เดี๋ยวแล้วกูหลบไปทำไมมันต้องโดนหัวกูเดียวกูโคตรงงเลยเจ็ดแม่
ได้ปะ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้เล่นเลย
ไม่ได้พี่
โอ้ยหัวกู
เออเห็นเห็นแล้ว
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนเออ มันจะซ้ำมันจะซ้ำมันจะซ้ำ สวยตัวเดียว
ตัวเดียว
ซ้ำยาก่อนค่อยเดิน
หน้ากูหน้ากูตัวเดียว
จี้จี้
ไป
นะครับ ไม่คือกูหลบแล้วทำไมแม่งเสือกเข้าหัวกูเป็นสุดท้ายวะ
เอาวะมามาเก็บยิงตัวเดียวก็แชมป์เลยโถ่เอ้ย
อย่าเลิกเอาเรื่องวะ